มาพบกับช่อง Visual Gamer กันอีกแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยทางอิงจะได้รวบรวมเหล่าเกมสร้างเมืองภาพสวยที่มีระบบดูน่าเล่น แถมยังได้คะแนนดีจากเหล่าเกมเมอร์ใน Steam มาแนะนำกันถึง 10 เกมกันเลยค่ะ แต่ละเกมเนี่ยจะดูว้าวซ่าพาเพลินกันขนาดไหนต้องไปดูกัน และใครที่ดูแล้วนะคะ เกิดถูกใจเกมไหนก็มากดไลค์ในคลิปนี้ มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจ และมาบอกเกมที่ชื่นชอบกันด้วยนะ ถ้าหากพูดถึงเกมสร้างเมืองแล้วนะคะ อาจจะมีหลายคนเนี่ยเคยลองเล่นหลายเกมกันบ้างเนอะ แต่ว่าในเกมแรกนี้ที่อินจะมาพูดถึงนะคะ ขอพูดถึงเลยคือเกม Kingdoms Reborn นับว่าเป็นเกม PC สร้างเมืองงานดีทั้งภาพและก็ gameplay ที่ทำออกมาในแนวเกม City Building ผสมกับเกมการ์ด โดยเกมนี้ก็เป็นฝีมือคนไทยใจใหญ่ที่พัฒนาเกมนี้เพียงคนเดียว และเขาก็ได้ใช้เวลาเพียง 3 ปีในการพัฒนาเกมนี้กันอีกด้วยค่ะภายในเกมเนี่ยจะให้ทางผู้เล่นมาเป็นผู้นำบริหารจัดการเมือง สร้างสิ่งปลูกสร้างในสไตล์ยุคกลาง และมีอารยธรรมต่างๆ ที่เขาเนี่ยได้อัปเดตมาให้เราได้เล่นกันเรื่อยๆ จากการเลือกการ์ดที่เราสามารถใช้เงินทุนที่สะสมมาสร้าง ขยายเมืองของเราให้เจริญเติบโตขึ้นได้ ซึ่งในการ์ดแต่ละใบนั้นจะมีสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงคุณสมบัติพิเศษที่สามารถมาบริหารจัดการเมืองของเราให้เติบโต ไม่ว่าจะเป็นการดูแลด้านประชาชน ความเป็นอยู่ที่พักอาศัย ที่เราเนี่ยต้องคอยบริหารกันให้ดี หรือจะเป็นด้านผลผลิตที่สามารถใช้การ์ดคุณสมบัติมาช่วยเร่งผลผลิต และก็โรงงานของเราเนี่ยให้ทำงานดีขึ้นได้ค่ะเกมนี้เขาก็เปิดให้เล่นกันแบบคนเดียวนะคะ หรือว่าจะเลือกเล่นแบบ multiplayer ก็ได้ ตัวเกมนี้เนี่ยก็ยังติดโพลยอดนิยมใน Steam กันอีกด้วยนะ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะยังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนาก็ตามนะคะ แต่ทำออกมาให้เล่นกันได้ขนาดนี้ก็ต้องขอยกนิ้วถูกใจกัน และยังได้รับกระแสการตอบรับที่ดีถึง 90% มีเหล่าเกมเมอร์รีวิวกว่า 6,500 คนกันเลยทีเดียวค่ะ นับว่าเป็นเกมที่สุดปังในระดับสากลเหมือนกันนะเกมนี้ เกมต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูซีรีส์เกมสร้างเมืองชื่อดังอย่างเกม Anno 1800 ถือว่าเป็นเกมสร้างเมืองที่อิงชอบเล่นมาก แล้วก็เล่นกันได้เพลินๆ และก็ยังได้รับความนิยมในระดับที่ดีถึง 81% มีคนรีวิวให้มากกว่า 10,000 คนกันเลยทีเดียวนะคะ ในเกมนี้เนี่ยจะพาผู้เล่นเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 ซึ่งเป็นช่วงยุคแห่งอุตสาหกรรมการทูตและการออกสำรวจ ตัวเกมนี้เปิดโอกาสให้ทางผู้เล่นสามารถสร้างมหานครอันใหญ่ยักษ์ที่เราต้องมาวางแผนการออกแบบผังเมือง สร้างสาธารณูปโภคโรงงาน ฟาร์ม และก็บริหารจัดการทรัพยากรต่างๆ ที่มีอยู่อย่างจำกัด อีกทั้งทางผู้เล่นเนี่ยยังสามารถออกไปสำรวจดินแดนใหม่ๆ เพื่อติดต่อค้าขายทำการทูต หรือแม้กระทั่งการทำสงครามได้ แม้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าด้าน gameplay ของเขาเนี่ยว่าแจ่มแล้วนะ ส่วนด้านภาพกราฟิกเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามสมจริงกันเลย พร้อมขนโหมดการเล่นอันน่าสนใจมาให้เล่นกันทั้งโหมดแบบแคมเปญเนื้อเรื่อง มีอีเวนต์สนุกๆสอดแทรกเข้ามาให้เราได้เล่นเสมอ มีโหมด sandbox และโหมด multiplayer สุดคลาสสิกของซีรีส์เกม Anno มาให้เราเล่นกันอีกด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าราคาเกมนี้จะดูแพงนะคะ แต่ว่าระบบเกมนี้เนี่ยดูคุ้มค่าสมราคากันไม่น้อยเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจอาจจะรอตอนลดใน store ก็ได้นะ ส่วนในเกมที่ 3 มาดูเกมสร้างเมืองผสมการวางแผนกันบ้างนะคะ เกมนี้เราจะมาบริหารเมืองในยุคเก่ากันหน่อยกับเกมที่มีชื่อว่า Farthest Frontier บอกเลยนะคะว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์รีวิวกันตั้งแต่เริ่มเปิดเกมไปในทางแง่บวกถึง 85% ใน store กันเลยนะ โดยเกมนี้เราจะมาบริหารเมืองเริ่มกันตั้งแต่การสร้างถิ่นฐาน จัดสรรทรัพยากร มาพัฒนาหมู่บ้านเล็กๆ พร้อมปกป้องประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้พวกเขาเนี่ยมีพื้นที่ทำมาหากิน เพาะปลูก ทำฟาร์ม ล่าสัตว์ เก็บเกี่ยวทรัพยากรมาดำรงชีวิต และค่อยๆ ขยายอาณาเขตเมืองของเราให้เจริญเติบโตได้ซึ่งเกมนี้ก็มีระบบการ craft ไอเทม อาวุธอุปกรณ์ สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ที่เราสามารถจัดสรรไอเทมเหล่านี้มอบให้กับผู้คนในเมืองไว้ป้องกันตนเอง และเมืองของเราจากภัยอันตรายต่างๆ แถมยังมีภารกิจต่างๆให้ทำกันอย่างสนุก และเราเนี่ยยังนำผลผลิตที่รวบรวมไปทำการแลกเปลี่ยนซื้อขาย เพื่อพัฒนาสิ่งปลูกสร้าง อัปเกรดอาคารบ้านเรือน รวมไปถึงการก่อร่างสร้างกองทัพ แนวกำแพงป้องกันเมืองเพื่อป้องกันเหล่าศัตรูที่ไม่หวังดี อีกทั้งเกมนี้ยังใส่เรื่องราววิถีชีวิตของชาวเมือง และก็โรคระบาดอันดูเสมือนจริงที่จะเข้ามาท้าทายในการบริหารจัดการเมืองของเราอีกด้วยค่ะ เกมถัดมาก็มาถึงเกมที่ 4 กันแล้วเนอะ มาดูซีรีส์เกมสร้างเมืองอันโด่งดังที่ยังคงติดชาร์ตอยู่ถึงตอนนี้เลยนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Tropico 6 นับว่าเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเมือง มาให้เราเนี่ยบริหารเมืองกันเมามันจนตัวเกมนี้เคยโดนแบนในบ้านเรากันมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาซื้อให้เล่นกันได้ และยังได้รับกระแสการตอบรับการรีวิวภาพรวมของเกมที่ดีจากแฟนเกมถึง 87% กันเลย โดยเรื่องราวเกมนี้จะมีการพูดถึงสาธารณรัฐประเทศบานาน่าที่การเมืองถึงยุควิกฤตประเทศ เกิดความไม่สงบเรียบร้อยเหล่าประชาชนต่างออกมาเรียกร้องหาผู้นำคนใหม่เพื่อนำทางประเทศของพวกเขาให้ก้าวหน้า และด้วยเหตุนี้เองค่ะทางนายพลหนวดเจ้าเก่า จึงอาสามาเป็นผู้นำประเทศให้นั่นเองสำหรับในเกมนี้ก็มีการเพิ่มสเกลของพื้นที่ให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าเกมภาคก่อนๆและทางผู้เล่นเองเนี่ยก็สามารถบริหารเกาะต่างๆได้พร้อมกันหลายเกาะรวมถึงทางผู้เล่นยังสามารถส่งหน่วยพิเศษไปสืบค้นหาและขโมยฐานข้อมูลสิ่งก่อสร้างจากต่างประเทศเพื่อนำมาสร้างในเมืองของเราได้อีกด้วยนับว่าเป็นหนึ่งในเกมที่สายสร้างเมืองไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะสำหรับในเกมที่ 5 เนี่ยขอแนะนำกับเกมที่มีชื่อว่า Timberborn เกมสร้างเมืองคะแนนดีที่เราเนี่ยจะมาบริหารอาณาจักรของเหล่าบีเวอร์ให้อยู่รอดบนโลกใบนี้ ด้วยการเป็นผู้นำมาบริหารสรรสร้างเมือง และดูแลความเป็นอยู่ของเหล่าบีเวอร์ให้พวกเขาเนี่ยมีความสุข ซึ่งภายในเกมนี้เนี่ยก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดี และยังได้คะแนนรีวิวดีจากเหล่าเกมเมอร์มารีวิวให้กว่า 19,000 คนในแง่บวกอย่างท่วมท้น จนต้องหยิบมาแนะนำกันเลยค่ะโดยเกมนี้เล่าถึงยุคที่มนุษย์เนี่ยล่มสลายไปแล้ว เหลือเพียงแค่เหล่าบีเวอร์ที่ต้องมาเอาชีวิตรอด และพวกเขาก็ต้องมาวิวัฒนาการตนเองในการสร้างอาณาจักรวางผังเมือง สร้างเหล่าเครื่องทุ่นแรงมาบริหารทรัพยากร ทำทางคลองระบายน้ำ ดูแลน้ำอาหาร จัดวางเครื่องมือจักรกล และเครื่องยนต์ต่างๆที่สามารถนำมาสะสมทรัพยากรภายในเมืองกันให้ดีกันได้แถมภายในเกมนี้ยังมีระบบฤดูกาลที่ให้ทางผู้เล่นได้ท้าทายกับการบริหารเมือง รวมถึงการช่วยขยายเผ่าพันธุ์ของเหล่าบีเวอร์ให้มีชีวิตอยู่ได้ยืนนานได้นั่นเองค่ะ ใครที่ชอบเกมสร้างเมืองในสไตล์สัตว์น่ารักแบบนี้อย่าลืมไปลองดูกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่มาดูจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ เกิดถูกใจเกมไหนก็มาคอมเมนต์บอกอิงกันหน่อยนะ และอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวอิงเนี่ยจะพาไปดูเกมที่ 6 กันต่อเลย ขอแนะนำกับเกมที่มีชื่อว่า Kingdom and Castle เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนว Simulation ในสไตล์อินดี้ที่จะพาผู้เล่นมาเพลิดเพลินไปกับการสร้างเมือง และพัฒนาเมืองขนาดเล็กให้กลายมาเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ที่ดูรุ่งเรืองโดยทางผู้เล่นจะต้องมาวางแผนการใช้ทรัพยากรในการทำอุตสาหกรรม พร้อมจัดสรรภาษี สร้างสถานที่สำคัญเพื่ออำนวยความสะดวก และดูแลความเป็นอยู่ของเหล่าประชากร วางกองกำลังป้องกันทางทหารภายในเมืองให้พวกเขาเนี่ยดูมีความสุขและก็ปลอดภัยจากการรุกรานของเหล่าไวกิ้ง และสัตว์ร้ายที่หวังจะมาทำลายบ้านเมืองของเราอีกทั้งเกมนี้เนี่ยก็ยังมีระบบฤดูกาลที่ทางผู้เล่นต้องมาเผชิญหน้ากับฤดูกาลที่แปรผัน เพื่อเสริมความท้าทายในการบริหารเมืองในแต่ละครั้งกันอีกด้วย ในเกมนี้เนี่ยทางด้าน gameplay และก็ภาพกราฟิกก็ดูดีน่าเล่นนะคะ เหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายที่เคยลองเล่นกันไปแล้ว เขาได้มีการรีวิวในแง่บวกมากกว่า 25,000 คนเลย นับว่าเป็นเกมที่เรตติ้งดีถึง 90% พร้อมบอกต่อให้กับคนที่ชอบเกมสร้างเมืองต้องมาลองกันดูนะเรามาดูเกมที่ 7 กันต่อกับเกมสร้างเมืองขนาดเล็กที่ความสนุกเนี่ยไม่เล็กตามเลยกับเกมที่มีชื่อว่า Banished ถือว่าเป็นเกมสร้างเมืองที่ดูแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีภาพกราฟิกที่อาจจะดูไม่โดดเด่นเท่ากับเกมฟอร์มใหญ่นัก แต่ว่าระบบภายในเกมนี้เขาก็ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นระบบทรัพยากรมนุษย์ที่เราจะต้องให้การศึกษาแก่เด็ก เพื่ออนาคตของพวกเขาจะได้เติบโตขึ้นมาได้อย่างดีเลิศ และก็ใช้ความรู้ของพวกเขาเนี่ยมาช่วยในการทำงานของเรา รวมไปถึงระบบฤดูกาลทั้ง 4 ฤดู อันได้แก่ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ และก็ฤดูร้อน ที่มีการอ้างอิงมาจากทางยุโรป และก็ยังมีระบบอื่นอีกมากมายเลย ถือว่าเป็นเกมที่มีการเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับระบบเกมได้อย่างดี แถมตัวเกมนี้ก็ยังมี mod ภาษาไทย และยังมี community mod ของเกมนี้ให้กับทางผู้เล่นได้เสริมความสนุกของเกมมากขึ้น ตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาเกมสร้างเมืองเล่นกันไม่น้อย และเกมนี้นะคะยังได้คะแนนรีวิวที่ดี ทางผู้เล่นต่างให้มุมมองในแง่บวกของเกมนี้ที่ดูน่าเล่นอีกด้วยนะ ในเกมที่ 8 เนี่ยจะมาแนะนำเกมบริหารเมืองในสไตล์ไวกิ้งที่เขาเนี่ยก็ได้คะแนนดีกันไม่น้อยกับเกมที่มีชื่อว่า Northgard เกมนี้อิงก็ได้ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงแรกที่เปิดตัวกันเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนตัวเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนววางแผนผสมการสร้างเมืองที่มีทั้งภาพกราฟิกที่ดูสวยงามพร้อมให้ทางผู้เล่นมาสร้างถิ่นฐานของชาวไวกิ้งสามารถบริหารจัดการเมืองดูแลประชากร บวกกับการจัดสรรทรัพยากรอาหารภายในอาณาจักรของเรากันให้ดีซึ่งเกมนี้ก็มีภารกิจให้เราเนี่ยได้ทำกันตามเงื่อนไข และมีกิจกรรมให้ทางผู้เล่นจัดทัพกำลังพล อัปเกรดพวกเขาให้มีประสิทธิภาพขึ้นได้ เพื่อป้องกันเมืองจากเหล่าศัตรู และเราเนี่ยยังสามารถขยายถิ่นฐานจากเมืองไวกิ้งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองกัน ด้วยการบุกยึดดินแดนต่างๆ ออกสำรวจพื้นที่เพื่อขยายอำนาจของเรา ส่วนเกมนี้เนี่ยเราก็สามารถเล่นคนเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเล่นแบบ co-op ออนไลน์กับเพื่อนๆ กับผู้เล่นคนอื่นๆก็ดูท้าทายกันดีนะ เรียกได้ว่าเป็นเกมเรตติ้งดีคะแนนเสียงจากการรีวิวของชาวเกมเมอร์ที่ดูแน่นมาก ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองเล่นเกมนี้กันด้วยค่ะ ส่วนในเกมที่ 9 นะคะ ขอหยิบกับเกม Frostpunk มาแนะนำกันหน่อย แน่นอนเลยนะคะว่าถ้าพูดถึงเกมแนว City Building แล้วเนี่ย เกมนี้ก็ต้องมานะ โดยเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Building ผสม Survival ที่ความอยู่รอดคือทุกสิ่งภายในเกมนี้ ความท้าทายของเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำเอาหลายคนถูกใจ และก็ยังให้คะแนนกันดีอีกด้วย โดยทางผู้เล่นนะคะจะต้องมาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเองตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแหล่งกำเนิดไฟฟ้า เหล่าที่อยู่อาศัย โรงงาน และสร้างกฎหมายขึ้นมาภายในเมือง เพื่อเน้นให้ทางผู้เล่นมาเอาชีวิตรอด ภายใต้โลกอนาคตที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ เมืองแห่งนี้เนี่ยที่เปรียบเสมือนป้อมปราการสุดท้ายของเหล่ามนุษยชาตินั้น ทางผู้เล่นก็ต้องคอยดูแลเหล่าประชาชน บริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด พร้อมกับการตัดสินใจเรื่องต่างๆ เพื่อประคองเป้าหมายเพียงอย่างเดียวที่เราต้องรักษาไว้ นั่นก็คือความอยู่รอดของทุกคนนั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ เกมนี้เนี่ยเขาก็มีการให้คะแนนรีวิวในแง่บวกไปอย่างมาก รวม 92% ในแง่ดีตั้งแต่เปิดเกมขายกันให้เล่นกันจนถึงตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เกมเรตติ้งดีแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมีติดเครื่องกันไว้ดูนะ สำหรับเกมสุดท้ายนะคะ ในเกมที่ 10 นี้ก็ต้องพูดถึงเกมนี้กันเลยกับเกม Cities Skylines นับว่าเป็นเกมสร้างเมืองที่ติดชาร์ตที่มีผู้เล่นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และก็ยังออกส่วนเสริมให้กับทางผู้เล่นได้อุดหนุนกันแบบจุกๆกันเลยค่ะ แถมเกมนี้เนี่ยอาจจะเกิดมาเพื่อโค่นเกมระดับตำนานอย่างเกม SimCity เลยก็ว่าได้ สิ่งที่ทำให้เกมนี้ได้รับกระแสการตอบรับที่ดี หรือว่ามีรีวิวน่าอ่านก็เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาได้ลบข้อจำกัดต่างๆที่เกิดขึ้นในเกม SimCity ที่ไม่สามารถทำได้ในสายสร้างเมืองให้เล่นกัน ตัวเกมนี้ทำออกมามีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น และมีความยืดหยุ่นในการสร้างโน่นสร้างนี่ได้เยอะแยะมากมาย นอกจากนี้นะคะเกม Cities Skylines ในภาคแรกเนี่ยยังมี mod ให้ทางผู้เล่นได้โหลดมาสร้างบ้านเมืองของเราให้ดูแปลกใหม่ สามารถสร้างสรรค์โลกใบสวยด้วยมือเราได้นั่นเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยตัว Cities Skylines ภาค 2 เขาก็ได้มีการวางขายให้เล่นกันแล้วนะคะ แต่ว่าในภาค 2 นั้นก็มีจุดข้อบกพร่อง หรือบางสิ่งที่อาจจะไม่เป็นไปตามที่แฟนๆคาดหวังเลยทำให้รีวิวของเกมภาค 2 นั้นเนี่ยมีกระแสแง่ลบออกมาได้ไม่น้อย และแฟนๆส่วนใหญ่ยังคงยกนิ้วประทับใจให้กับเกมภาคแรกอยู่นั่นเองค่ะ และในคลิปนี้เนี่ยอิงก็ได้พูดถึง 10 เกมสร้างเมืองภาพสวยยอดนิยมใน Steam กันไปแล้วนะคะ มีเกมไหนที่คิดว่าชื่นชอบ และอยากจะบอกต่อให้เพื่อนๆไปตามกัน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกอิงใต้คลิปนี้ให้รู้กันด้วยนะ ก่อนจากกันไปนะคะ ขอกำลังใจในการทำคลิปกันคนละ1ไลค์หรือว่าจะกดติดตามช่องนี้เพื่อมาอัปเดตเกมสนุกกันก็ได้ สุดท้ายแล้วนะคะ ขอขอบคุณ Membership ทุกคนที่มาช่วยกันกดสนับสนุนช่องของอิงเนี่ยในแต่ละเดือนให้อิงกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ